สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงของคนที่เกิดในเดือนพฤษภาคมนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามาดูกันเลยนะคะ ในด้านการงานความรัก ด้านโชคลาภปัญหาอุปสรรคนะคะ หรือแม้ปัญหาด้านสุขภาพว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในเดือนนี้นะคะ ว่าไพ่จะบอกอะไรนะคะ ในด้านการงานนะคะ เรามาเริ่มกันที่ด้านการงานเลยค่ะ ในเดือนนี้เป็นอย่างไรบ้างด้านการงานนะคะหยิบจับงานเป็นชิ้นเป็นอันหรือมีงานใหญ่เข้ามาในเดือนนี้นะคะ จะประสบความสำเร็จหรือว่างานที่เราไม่คิดว่ามันล่วงเลยผ่านไปแล้วจะได้กลับมาทำใหม่ก็ได้นะคะ จะเป็นงานโปรเจกต์เก่าที่เราค้างคาอยู่ แล้วเราจะได้นำกลับมาแก้ไขหรือปรับปรุงในเดือนนี้จะมีการงานการเงินที่มั่นคงเช่นกันนะคะหยิบจับงานชิ้นใหญ่นะคะ เป็นงานก้อนโตงานงานใหญ่สำหรับคุณโปรเจกต์ใหญ่ค่ะมาดูสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วมีแฟนแล้วนะคะ หรือสามีภรรยาในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะหมอมองว่าทุกคนให้ความร่วมมือนะคะ รักใคร่กลมเกลียวกันดี การดูแล support ในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินการดูแลใจใส่สุขภาพการเจ็บป่วยต่างๆนะคะหมั่นไปทำบุญนะคะ พาคู่พาแฟนนะคะ สามีภรรยาหรือครอบครัวนะคะ พากันไปทำบุญถวายสังฆทานสักหนึ่งชุดเกี่ยวกับเครื่องยานะคะ เป็นตาลปัตรหนึ่งอันนะคะ แล้วก็เทียนเป็นเทียนหนึ่งคู่นะคะ แล้วก็เป็นผ้าสบงสักสองผืนจะดี แล้วน้ำเปล่าสักสองแพ็คนะคะ จะได้ได้มีการงานที่ลุล่วงไปได้ด้วยดี การเงินเข้ามา หรือมีโชคมีลาภนะคะ แล้วปล่อยปลาสักแปดตัวหรือเก้าตัวนะคะ หรือว่าเกินอายุไปสักสองตัวก็จะดีเหมือนกันในเดือนนี้ เพราะรู้สึกว่าปัญหาด้านสุขภาพ หรือว่าคนรักคู่คนในครอบครัวจะมีการเจ็บป่วยก็ออดแอดนิดนึงนะคะ แต่ทุกอย่างจะไปในทิศทางที่ดีค่ะ มาดูสำหรับคนที่โสดนะคะ คนที่โสดเป็นอย่างไรบ้าง คนที่โสดนะคะ อยู่โสดๆสวยๆ เพราะมองเรื่องการงานกับการเงินเป็นหลักนะคะ มองถึงอนาคต ถ้าคนที่ทำงานเกี่ยวกับการซื้อมาขายไปด้านด้านออนไลน์นะคะ หุ้นต่างๆ คุณจะประสบความสำเร็จหยิบจับเงินก้อนมากในเดือนนี้ เหมือนว่าอยู่คนเดียวโสดๆสวยๆ ไม่ต้องมีคู่ พอมีเงินดีงานดีเข้ามาเดี๋ยวคู่ตามเข้ามาเอง ตอนนั้นคุณก็อาจจะเลือกที่จะอยู่คนเดียวมากกว่าการมีคู่ก็ได้ค่ะมาดูสำหรับคนที่โสดไม่สนิทหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนว่าจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้นะคะสำหรับคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ความรู้สึกมามาให้หายขาดขาดเกินเกินหรือรู้สึกปวดหัวเครียดวิตกกังวลกับคนที่มีคู่คุณรู้สึกไม่สบายใจ เหมือนความรักครั้งนี้มีคู่แล้วเหมือนว่าเราอยู่ตัวคนเดียวดีกว่า รู้สึกสบายใจกว่านะคะพอมีคู่การกระจุกจิกกวนใจนะคะ การ control ควบคุมแล้วมากเกินไป เราไม่มีเวลาให้ตัวเองหรือเราต้องไปแคร์ความรู้สึกของคู่มากเกินไป จะทำให้คุณเหนื่อยแล้วคุณอยาก take action ออกมาอยู่ตัวคนเดียว คุณเลยรู้สึกว่าเลือกที่จะอยู่คนเดียวดีกว่า เพราะความสัมพันธ์อาจจะไม่ชัดเจนหรือร้างลาเกิดขึ้นได้นะคะอ่าระวังในด้านการปัญหาอุปสรรคนิดนึงระวังกระเป๋าตังของมีค่าหล่นหายหรือสูญเสียหายในเดือนนี้นะคะ อาจจะต้องเสียเงินซ่อมหรือว่าการทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับข้าวของเสียหายนะคะ มาดูสำหรับในด้านสุขภาพเลยค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในด้านสุขภาพนะคะ ให้ระวังการเกี่ยวปวดข้องเกี่ยวกับกระดูกสันหลังโดยตรงนะคะ หรือว่าข้อมือนะคะ เดือนนี้ทำอะไรหยิบจับอะไรหนักๆให้ระวังและปัญหาด้านอุบัติเหตุ ขับรถขับลาให้ดูซ้ายดูขวานะคะ บางทีเราไม่ไปชนเขาเขามาชนเราให้ระวังไว้นิดนึง เพราะบางทีอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เสมอ ควรเช็ค ตรวจไฟหน้าให้เรียบร้อยให้ไฟมีความแจ่มชัดเจนมองเห็นนะคะ บางทีเข้าซอยเข้าอะไรที่มืดนะคะ บางทีอาจจะเป็นที่หัวมุมเราเลี้ยวนะคะ ให้ระวังด้านข้อมือมากๆเลยกับกระดูกหลังนะคะ ในเดือนนี้เนาะ มาดูสำหรับในด้านการเงินค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้หรือว่าโชคลาภนะคะ ด้านการเงินโชคลาภ ติดขัดค่ะ ทั้งการเงินและโชคลาภให้ไหว้บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางพระภูมิเจ้าที่เจ้าทางธรณีนะคะ พระแม่ธรณีนิดนึงหรือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือบูชาที่บ้านไม่ว่าจะเป็นองค์พ่อพระพิฆเนศพระแม่ลักษมีนะคะ พระแม่อุมานะคะ องค์พระพิฆเนศหรือว่าองค์เทพทั้งทั้งไทยและทั้งฮินดูได้เลยนะคะ ขอให้คุณขึ้นน้ำให้ท่านทุกวันเปลี่ยนถ่ายน้ำให้ท่านนะคะ เป็นการกราบไหว้ขอพรโชคลาภท่านถึงจะมีเข้ามาหมั่นทำความสะอาด ปัดกวาดเช็ดถูสถานที่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะคะ แล้วก็ไหว้หรือขึ้นน้ำผลไม้นะคะ นมขนมให้ท่านเป็นวันอังคารกับวันพฤหัสสองวันนี้จะดีนะคะ อ่ากราบขอบพระคุณมากนะคะ ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมหมอนิ่มไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ขอให้ท่านรับเอาสิ่งที่ดีๆ และ พลังงานด้านบวกไป อันไหนที่ไม่ดีไม่ใช่ก็ขอให้ทิ้งไว้นะที่นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ประสบความสำเร็จในทุกด้านที่มุ่งหวังหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองปลดหนี้หมดสินดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ หมอนิ่มอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่ทุกพลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ